สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์อีคอนกับเศรษฐกิจจังหวัดกำแพงเพชรในเดือนพฤศจิกายน 2565 กันนะครับ โดยในเดือนพฤศจิกายน เศรษฐกิจจังหวัดกำแพงเพชรขยายตัวจากปัจจัยดังต่อไปนี้ครับ ด้านการบริโภคภาคเอกชน เนื่องจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องครับ ด้านการลงทุนภาคเอกชน ขยายตัวจากจำนวนรถยนต์พาณิชย์จดทะเบียนใหม่ และสินเชื่อเพื่อการลงทุนที่เพิ่มขึ้นครับ ภาคบริการขยายตัวจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งมีการขยายตัวของสินเชื่อที่รัฐบาลมีโครงการเพื่อฟื้นฟูผู้ประกอบการธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด-19 ครับ ภาคเกษตรกรรมหดตัวเนื่องจากอยู่ระหว่างกำลังเตรียมพื้นที่เพาะปลูกในรอบใหม่ ประกอบกับการได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติครับ การใช้จ่ายภาครัฐหดตัวลงจากรายจ่ายประจำที่ลดลงครับ ภาคอุตสาหกรรมหดตัวลงจากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมที่ลดลง แต่สำหรับการผลิตเครื่องดื่มมีการขยายตัวขึ้น เนื่องจากมีการเร่งทำการตลาดและการผลิตเครื่องดื่มเพื่อรองรับการจัดกิจกรรมฟุตบอลโลกครับ ด้านการเงิน ณ สิ้นเดือนพฤศจิกายน เงินฝากและสินเชื่อมีการขยายตัวขึ้น โดยมียอดเงินฝากคงเหลืออยู่ที่ 58,780.1 ล้านบาท ในขณะที่สินเชื่อมียอดคงค้างอยู่ที่ 74,638.7 ล้านบาทครับ ด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ พบว่าอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ระดับ 5.9 โดยมีสาเหตุสำคัญจากการสูงขึ้นของข้าว แป้ง ผลิตภัณฑ์จากแป้ง เนื้อสัตว์ เป็ด ไก่ ไข่ ผลิตภัณฑ์นม ผักผลไม้ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และไม่มีแอลกอฮอล์ และน้ำมันเชื้อเพลิงครับ สำหรับด้านการจ้างงาน มีการขยายตัวขึ้น จากการที่ตลาดแรงงานมีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง ตามกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเศรษฐกิจจังหวัดกำแพงเพชรในเดือนพฤศจิกายน สำหรับใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการติดตามข้อมูลเศรษฐกิจจังหวัดกำแพงเพชรอย่างใกล้ชิด ก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมมิสเตอร์อีคอนก็ขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ